สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อ น้ำฟ้า อืม ฉันไม่มีบ้านอยู่ฉันก็เดินเร่ร่อนไปทั่วแหละ แต่ว่าวันนี้ฉันวาดรูปมาให้พี่ยาม ไม่ใช่พี่ยามหรอก แบบพี่โบกรถพวกเนี้ย อืมฉันสนิทกับเขามากเลยแต่ฉันสัญญาว่าวันนี้ฉันจะเอารูปมาให้เขา อือฮึ รู้ไหมสีทั้งหมดเนี่ยฉันเอาไปเก็บมาจากข้างทางที่มันเลอะๆอย่างเงี้ย ฉันก็เอามาระบายระบายจนมันออกมาเป็นอย่างนี้เฉยเลย พี่คะหนูเอารูปมาให้ค่ะ โอ้ ขอบคุณมากมากเลยนะจ๊ะโหสวยมากๆเลยอ่ะ แต่วันนี้พี่มีธุระอะสิ ทำยังไงดีอะแล้วคนจะโบกรถยังไงอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูมาโบกให้นะคะโอโอเค อืมเอาหมวกไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวตอนเย็นพี่กลับมานะจ๊ะค่ะ อืมโบกรถโบกรถ อืม อืมบึ้นบึ้นบึ้นอ่ะเปิดเพลงด้วย คิดก่อนนะคะ ให้เด็กข้ามไปก่อนค่ะ เย้โอ้ยเด็กไม่ได้ข้ามค่ะเด็กคนนั้นข้าม อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ พี่สาว โอเคไปได้ค่ะ ตัวหน้าต่างมันก่อน แอนนี่น้องจ๋า น้องจ๋า มานี่หน่อยสิ มีหรือไปมีอะไรหรือเปล่าคะ เออปกติน้องไม่ได้มายืนโบกรถตรงนี้นี่ทำไมน้องมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ก็หนูมาทำงานแทนพี่เขาไงคะ พี่ถามเยอะทำไมเนี่ย หูแตกเนี่ย โอ้ขอโทษจ้ะ อ่า น้องมาอยู่บ้านพี่ไหม อืมอืมโอเคค่ะเอาขึ้นรถมาเลย เอาของมาไว้นี่แหละ อืมฉันไม่เคยนั่งเลยอะ ปรับแอร์ก่อน อ่ะไปน้องไปกัน ก็ต่างขึ้นก่อน อ่า จึ๊บจึ๊บ นี่ พี่เห็นน้องนะเอารูปไปให้พี่ พนักงานโบกรถดูอะสวยมากๆเลยอืมพี่อยากให้น้องลองวาดรูปใส่กระดาษนี้ดูน่ะ จะดีเหรอคะหนูวาดไม่ค่อยสวยนะปกติหนูก็เอาสีข้างทางมาวาดนะคะ โอ้ลองดูก่อนก็ได้นะอันนี้มันอาจจะเหมาะกับน้อง โอเคค่ะ โอ้ยเผลอทำเปื้อนลูกก่อน วาดวาดก่อนนะ อืม อืมนี่ค่ะ ว้าว ว้าวนี่มันป้าแม่บ้านเอ้ยไม่ใช่ป้าแม่บ้านนี่มันป้าแม่ครัวนี่ข้างล่างอืม เออเดี๋ยวลองวาดคนอื่นละกันนะ อื้อหือวาดได้หลายรอบด้วยเหมือนกันเป๊ะๆเลย อืม น้องลองใส่เอี้ยมดูสิ มีเปื้อน โหเอี้ยมสวยมาก ยังไม่เคยใส่อะไรแบบนี้เลย อือหือ เราจะเอาเป็น marker วาดอะไรดี เราจะได้เอารูปไปขายกัน และจากนั้นน้องก็มาอยู่กับพวกเรา พี่จะให้ค่าจ้างที่น้องทำได้ด้วย โอ้ my god สวยมาก สวยมากๆเลยนะเนี่ย ถ้าเอาลองไปขายน่าจะขายได้หลายบาทอยู่นะ ไหนนี้ อืมสวยเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม ว้าวอันนี้สวยมากเลยอ่ะ โห เก่งมากๆเลยนะเนี่ย อือฮึ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ พอแล้วอุ้ยอันนี้สวยมากอ่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราเอาไปขายกัน โอเคค่ะ ไป เออครูคะครูคะ เอออะไรจ๊ะ อันนี้คือเราเผลอจับหมวกเขาไปเลยค่ะ แล้วชุดเขาบั๊กอยู่ มันก็เลยหาย คือว่าหนูมีรูปมาขายค่ะครูสนใจไหมคะ เนี่ยเด็กคนนี้เด็กไร้บ้านคนนี้เป็นคนวาดเองกับมือเลยนะคะ โอ้ได้จ้ะได้จ้ะอืมเอาเป็นภาพนี้ละกัน เออ เดี๋ยวครูจะสแกนจ่ายก่อนนะจ๊ะตุ๊ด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 โอเคจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวหนูสอนตังค์ อุ๊ยพี่คะ พี่หนูขอบ้างสิคะหนูขอรูปนี้ค่ะ โอโอเคจ้า อุ๊ยขายหมดแล้วแผงนึง ขายหมดแล้วสองลูก หุยแล้วว่าเท่าไหร่ก็ไม่สวยสักที อุ๊ยพี่คนนั้นเขาวาดรูปสวยมากเลยอ่ะ ขอซื้อมาละกันมาเป็นแบบ หนูขอซื้อรูปนี้รูปนี้นะคะ วาดสวยมากๆเลยค่ะ หนูอยากได้มาเป็นแบบ โอเคจ้า ชึบชึบชึบโอนค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคจ้ะ อืมเราต้องวาดตามให้ได้เลย อืมโอ้ยฉันก็วาดไม่สุดสักทีโอพีครับ ผมขอซื้อหน่อยนะครับ อันนี้มันดูได้สีได้สวยมาก เย้ขายหมดแล้วอาตัง เย้ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ละครเรื่องนี้ <coughs> ทุกคนสนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบาย ส่วนจัดบ้าน เดี๋ยวจะลงพรุ่งนี้นะ